สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูอั๋นในกิจกรรมคณิตศาสตร์กันบ้างนะคะ วันนี้ครูอั๋นจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกราฟค่ะ ซึ่งเด็กๆนะคะได้เรียนรู้การแยกกลุ่มการจัดหมวดหมู่กันมาแล้วใช่ไหมคะ หลังจากนั้นครูอั๋นก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้การนำข้อมูลมาบันทึกลงในกราฟค่ะ เอว่าแต่เด็กๆรู้ไหมคะว่ากราฟคืออะไร มีใครตอบครูอั๋นได้บ้างคะ แต่ถ้าคนไหนตอบไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ ครูอั๋นจะมาให้ความหมายของคำว่ากราฟให้เด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ กราฟคือแผนภูมิที่ใช้เส้น จุด หรือภาพเป็นต้นนะคะ เพื่อแสดงความเปลี่ยนแปลงค่าของตัวแปรตัวหนึ่ง เทียบกับการเปลี่ยนแปลงค่าของตัวแปรตัวอื่นค่ะ ซึ่งเรื่องกราฟนี้นะคะจะเป็น part ต่อจากการแยกกลุ่มหรือการจัดหมวดหมู่นั่นเองค่ะ เราจะเอาข้อมูลที่ได้แยกเป็นส่วนๆแล้วนั้น มาบันทึกลงในกราฟ เพื่อให้เราสามารถดูข้อมูลได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ เพื่อให้เด็กๆมีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นในการนำข้อมูลมาบันทึกในกราฟนะคะ ครูอั๋นจะพาเด็กๆไปเข้าครัวกันค่ะ เอว่าแต่เราจะไปทำอะไรในครัวนะ เด็กๆต้องติดตามนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเข้าห้องครัวกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปเลยค่ะ เรามาถึงห้องครัวกันแล้วนะคะเด็กๆ ห้องครัวหูมีอุปกรณ์ของใช้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เด็กๆสังเกตดีๆนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง เด็กๆนับจำนวนอุปกรณ์ของใช้ในครัวแต่ละชนิดได้หรือเปล่านะ ครูอั๋นว่าเด็กๆเป็นคนเก่งต้องช่วยครูอั๋นนับจำนวนอุปกรณ์ของใช้ในครัวได้แน่ๆเลยค่ะ เด็กๆคะเมื่อเรานับจำนวนครบแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะบันทึกจำนวนลงในแผนภูมิรูปภาพแผ่นนี้เลยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปนับจำนวนอุปกรณ์ของใช้ในครัวที่เด็กๆเห็นกันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ โดยครูอ่านจะให้วงกลมสีแดงหนึ่งวง เท่ากับของใช้หนึ่งชิ้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปนับกันเลยค่ะ
เรามาดูอุปกรณ์ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือ กระทะนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าในครัวมีกระทะทั้งหมดกี่ใบคะ ไหนเด็กๆลองช่วยครูอั๋นสังเกตหน่อยสิคะ นี่มีใบที่หนึ่ง สอง สาม กระทะมีสามใบใช่ไหมคะ เมื่อเรานับเสร็จแล้ว เราก็จะมาวาดวงกลมสีแดง สามวง ลงในแผนภูมิรูปภาพช่องที่มีรูปกระทะค่ะ วางเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม เสร็จเรียบร้อยค่ะ มาดูอีกสิคะ เจอหรือยังเอ่ย มีอะไรอีกนะ นี่เลยค่ะ นี่เลย เจอแล้ว มีจานด้วย เด็กๆลองนับจานสิคะว่ามีกี่ใบ ไหนลองนับไปพร้อมครูอ่านเลยก็ได้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อเด็กนับแล้วนะคะ เด็กๆก็มาวาดวงกลมสีแดง ห้าวง ลงในแผนภูมิรูปภาพช่องที่มีจานเลยนะคะ วาดไปเลยค่ะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปค่ะเด็กๆ เห็นอะไรอีกคะ นั่นไงครูอ่านเจอแล้ว ครูอ่านเจอถ้วยคว่ำอยู่ค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆสังเกตสิคะว่ามีถ้วยกี่ใบคะ เดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเราก็วาดวงกลมสี่วง ลงในแผนภูมิรูปภาพ ช่องที่เป็นรูปถ้วยกันนะคะ นี่วาดไปเลยค่ะ สี่วงเลย วาดลงไปเลยนะคะ ยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมด ยังมีอีกค่ะ ครูอ่านเจอแล้วนะคะ เด็กๆเจอเหมือนครูอ่านไหมนะ นี่เลยค่ะ นี่เลย อะไรเอ่ย ช้อนนั่นเองนะคะ เรามานับช้อนกันนะคะว่ามีทั้งหมดกี่คัน นับพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วเด็กๆก็วาดวงกลมหกวง ลงในแผนภูมิรูปภาพช่องที่มีรูปช้อนกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับแผนภูมิรูปภาพอุปกรณ์ที่เรามาสำรวจในครัวกันนะคะ
ในห้องครัวมีอุปกรณ์อะไรเยอะที่สุดเลยคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ช้อนนั่นเองนะคะ ช้อนมีตั้งหกคันแน่ ว่าแต่มีอุปกรณ์อะไรที่น้อยที่สุดคะ กระทะถูกต้องเลย เก่งมากๆเลยค่ะ คราวนี้นะคะ ครูอั๋นจะพาเด็กมาดูกราฟแผนภูมิรูปภาพแบบง่ายๆให้เด็กๆเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ มาดูกันเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ จากกราฟที่เด็กๆเห็นนะคะ มีอะไรคะที่มีจำนวนมากที่สุดเลย ใช่แล้วค่ะ ช้อนนั่นเอง แล้วมีอะไรคะที่มีจำนวนน้อยที่สุดค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ กระทะนั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เพื่อเป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่งครูอ่านก็มีแบบฝึกมาให้เด็กๆได้ลองทำกันด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูแบบฝึกกันเลยนะคะ
เด็กๆหยิบแบบฝึก ฟัง พูด อ่าน เขียน เรียนสนุกกับคณิตศาสตร์เล่มที่สองมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า สี่สิบหก จะมีคำสั่งทั้งหมดสามข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละข้อเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ให้เด็กๆสังเกตแผนภูมิรูปภาพ กิจกรรมที่ฉันชอบ แล้วเขียนตัวเลขตามจำนวนหน้ายิ้มที่แทนตัวเด็กในกิจกรรมต่างๆนะคะ เขียนจำนวนลงไปในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องเลย ก็จะมีกิจกรรมระบายสี กิจกรรมเล่นไม้บล็อก กิจกรรมอ่านหนังสือ แล้วก็กิจกรรมเล่นสนามเด็กเล่นนะคะ เด็กๆนับหน้ายิ้มแล้วก็ใส่ตัวเลขไว้ในช่องสี่เหลี่ยมด้านหลังเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆฟังข้อกำหนดนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่อ่านให้ก็ได้ค่ะ แล้ววาดภาพอุปกรณ์ของเล่นแทนกิจกรรมที่เป็นคำตอบนะคะ ลงในสี่เหลี่ยมเลยนะเวลาวาดนะคะ แล้วก็เขียนตัวเลขในวงกลมเห็นไหมคะ เด็กเห็นวงกลมไหมเอ่ย ใช่เลยค่ะ มันจะมีสองข้อย่อยนะคะ ข้อย่อยแรกเขาถามว่ากิจกรรมใดที่เด็กๆชอบมากที่สุดคะ จากหน้ายิ้มเมื่อสักครู่ เด็กๆก็วาดภาพอุปกรณ์ของกิจกรรมนั้นลงไป แล้วก็เขียนจำนวนในวงกลมนะคะ ส่วนข้อย่อยที่สองนั้น เขาบอกว่ากิจกรรมใดที่เด็กๆชอบน้อยที่สุด เด็กก็วาดอุปกรณ์ไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่จำนวนนะคะ ต่อมามาดูข้อที่สามเลยค่ะ ข้อที่สามเขาบอกว่าข้อกำหนดบอกว่า ให้เด็กๆเขียนตัวเลข ที่เป็นคำตอบ ลงในวงกลมให้ถูกต้องค่ะ จะมีข้อความอยู่สามข้อย่อยนะคะ อันนี้ให้คุณพ่อหรือคุณแม่ช่วยอ่านให้ก็ได้นะคะ และเด็กๆก็ใส่จำนวนลงไปค่ะ
หลังจากที่เด็กๆทำแบบฝึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รบกวนผู้ปกครองช่วยถ่ายรูปแบบฝึกที่น้องทำเสร็จแล้วส่งกลับมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของครูอ่านแล้วค่ะ ไว้พบกับครูอ่านในกิจกรรมอะไรนั้นเด็กๆต้องติดตามเลยนะคะ วันนี้ครูอ่านขอตัวก่อนค่ะเด็กๆบ๊ายบาย แล้วพบกันนะคะบ๊ายบาย